ไม่มั่นใจในหลายๆอย่างกลัวแบบวางตัวไม่ถูกอย่างเงี้ยครับ ใช่แบบ
มึงจะวางตัวไม่ถูกยังไงในเมื่อ
ผม
ไอ้เหี้ยมึงอะเอาง่ายๆนะเวลามึงเดินเข้าไปหาผู้ใหญ่เดินไปเจอพ่อผู้ใหญ่ใช่ปะ
ครับ
สุดท้ายแล้วอะมึงเป็นตัวมึงเขาจะไม่ชอบมันช่วยไม่ได้เข้าใจไหม
ครับ
เออมึงเป็นตัวมึงที่ไอ้เกลมันชอบมึง ฮัลโหล
น้าอยู่ไหมครับ
ฮัลโหล
เดี๋ยวครับน้า ได้ยินไหมครับ
เห็นไหมฮัลโหล
ได้ยินผมไหม
ว่าไงทิม
น้าว่างหรือเปล่าครับ
ว่างว่าไง
เอยเดี๋ยวผมไปหาครับน้าอยู่ไหนครับ
อยู่สภา
ใช่ครับ
โอเค
ไหนน้าวะ
ว่าไงทิม
นะครับขอคุยเลยนิดนึงครับ
เป็นเฮียอะไรเนี่ย
แบบว่า
เปลี่ยน
เป็นคำ <laughs> อันนั้นมีส่วนครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้
ว่าไง
คือแบบว่า คือตอนเนี้ย ผมอะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ โดยที่แบบว่า เอาตรงคือผมอะคุยกับเกลมาประมาณเดือนนี้เดือน เอาเดือนที่5แล้วครับ ซึ่งผมก็อยากได้ความชัดเจนที่มัน มากขึ้นไปในอีกระดับหนึ่ง แต่ผมก็ถามตัวเองอยู่ทุกวันว่า ผมพร้อมที่จะเป็นคนของใครแล้วหรือยัง ผมดีแล้วหรือยังอะไรเงี้ย ใช่ผมก็คือแบบถามตัวเองแต่ผมก็ตอบตัวเองไม่ได้ครับนะ
ถ้ามึงยังตอบตัวเองไม่ได้แล้วกูจะช่วยอะไรมึงได้วะ จริงไหมล่ะ
นายคิดว่า
มึงยังไม่มีความพร้อมเหรอตอนเนี้ย
ผมพร้อมครับแต่แบบผมแค่ไม่มั่นใจในตัวเองครับ
มั่นใจว่าจะดูแลได้หรือว่าจะมีคนอื่นต่อ
มั่นใจว่าไม่มั่นใจว่าดีพอหรือยังครับ
อูแหวว
ไม่เกี่ยวกันว่าดีเฮ้ยมึงเข้าใจผิดนะคือมันไม่เกี่ยวว่าดีพอหรือเปล่ามันอยู่ที่ว่า อยู่แล้วมีความสุขแล้วช่วยกันไหมสนับสนุนกันไหม ใช่ไหมคือถ้าไม่ดีอ่ะถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันดีก็โอเคช่วยกันได้โอเค ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูต้องดีพร้อมที่จะดูแลใครหรืออะไรยังไง เรื่องพวกนี้มันลำบากเพราะถ้าเกิดว่าสมมติมึงอ่ะมึงคิดว่าตัวเองมึงเองดีพอแล้วอีกคนนึงถ้าเกิดเขาไม่ดีพอมึงทำไงอ่ะ
ครับ คือแบบ ที่ผมมาถามนะเพราะผมคิดว่าอีกไม่นานอะผมอาจจะไปแบบบอกพ่อเขาอะว่าแบบ ผมคุยกับลูกเขาอยู่
เออมันก็ควรบอกตรง
ใช่เพราะว่ามันก็เป็นเวลาประมาณ5 เดือนแล้วครับ
ๆเออมันนานมากนะไอ้เหี้ยปกติเขาซัดกันตั้งแต่เดือนแรกแล้วจริงๆปะล่ะดีไม่ดีวันสองวันนัดลอกกันแล้ว
ใช่ครับ
คุยมา5 เดือนแล้วไอ้เหี้ย
ผมก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงแต่ที่ผมคิดไว้ก็คือแบบ ผมขอแค่แบบผมมั่นใจในตัวผมเอง เราคิดว่าผมแบบอาจจะเดินไปคนเดียวเลยอะ โดดโดเดๆ ผมเลยแบบมาขอคำแนะนำจากน้า
ไปคุยกับพ่อมันเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าสมมติจริงๆแล้วเป็นคนน่ะ พูดตรงๆไปเลย เราไม่คือเราอะมีความเคารพความเกรงใจอยู่มันดีมันเป็นส่วนดี แต่สุดท้ายก็ต้องพูดตรงๆอยู่ดี ว่าส่วนตัวแล้วมึงต้องการอะไร
ครับ
แล้วส่วนตัวแล้วพ่อมันตัวพ่อมันเองอะมันฟังจากมึงแค่ส่วนหนึ่ง มันดูว่ามึงเป็นคนยังไงแค่ส่วนหนึ่งแต่มันดูที่ลูกมันสุดท้ายมันอยู่ที่ลูกมันด้วย เข้าใจใช่ไหมเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ พ่อมันจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตในช่วงนี้มันก็ ลีลามก็เยอะไปงั้นอ่ะอาจจะไม่อนุญาต เพราะมันก็เป็นคนมีทิฐิอะลูกมันอะเนาะเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจครับ
แต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ลูกมันอะ
ผมคิดว่าผมก็แบบ ไม่มั่นใจในหลายๆอย่างกลัวแบบวางตัวไม่ถูกอย่างเงี้ยครับ ใช่แบบ
มึงจะวางตัวไม่ถูกยังไงในเมื่อ
ผม
ไอ้เหี้ยมึงอะเอาง่ายๆนะเวลามึงเดินเข้าไปหาผู้ใหญ่เดินไปเจอพ่อผู้ใหญ่ใช่ปะ
ครับ
สุดท้ายแล้วอะมึงเป็นตัวมึงเขาจะไม่ชอบมันช่วยไม่ได้เข้าใจไหม
ครับ
เออมึงเป็นตัวมึงที่ไอ้เกลมันชอบมึง ดีกว่า สุดท้ายแล้วมึงคบกันสองคนมึงไม่ได้คบกับพ่อมัน ใช่ไหมล่ะ แต่เราแค่ทำตัว เราแค่วางตัวให้มันเหมาะสมอะไรที่มันแบบสุดลุ่มล่ามก็อย่าไปทำต่อหน้าพ่อเขา
ครับ
เออแค่นั้นเองมึงไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยเว้ยก็แค่ไปคุย ไปบอกพ่อมัน คุยไปเลยตรงๆสุดท้ายแล้วยังไงเขาก็ไม่ฆ่ามึงหรอกจริงไหมล่ะก็แค่เด็กมันชอบกันไอ้เหี้ย ผู้ใหญ่ที่ไหนเขาจะไปฆ่ามึงอะใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นั่นแหละ เออไปคุยเถอะไปคุยตรงๆ ไม่มีอะไรหรอกเว้ย ผ่านได้สบายๆ เรื่องเด็กคบกันนะ ผู้ใหญ่เขาไม่ค่อยยุ่งหรอก
ขอบคุณครับนะขอบคุณครับ
โอเค ได้เกลมายังอ่ะ
น่าจะยังครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแข่งแล้วนะเกลน่าจะรอซ้อมมั้งครับ เอามาครับนะ
โอเคเจอกันไว้ทิม
โอ๊ยไม่ใช่ ขอบคุณครับ
เจอกันไว้ทิม
ครับ โชคดีที่ผมโทรติด
หนึ่ง20ใบอ่ะ
มีคนอื่นไหมพี่
ผมแค่ไงอีกสักพักอะครับเรื่องแบบไปขออะไรเงี้ย เพราะผมคิดว่า อยากให้มันอยู่ในสถานะที่สบายใจกันทั้งคู่ สัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์จนแบบ คิดว่าโอเคแล้วทั้งคู่อะไรเงี้ย ไม่อยากให้แบบ คาใจอยู่แล้วแบบอยู่ๆไปขออะไรเงี้ย รักกันจริงหนีกันมาแค่นั้นอะ <laughs> สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรพี่
ซูโม่เอารถไปทำอะไรไม่รู้เพิ่งจบปูนมาได้10 อัน
Everything you know is in your mind.